เขาเรียกคลายหรือเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกเป็นถ้าคนไทยเขาเรียกเป็นจันทร์ถ้าบ้านเราเขาเรียกเป็นพวง
เป็นพวง
<laughs>
นี่ลูกสีแดง
เนี่ยมันกำลังเริ่มเลย
มันกำลังเริ่มสุก
เนี่ยกำลังเริ่ม
โอ้ ลูกนึงลูกกี่บาทเหรอ
เนี่ย
ค่อยซื้อกินแต่ลูกร่วงก็พอแล้ว
มันไม่มีจะร่วงหรอกเพราะว่าเราต้องตัดไปใส่กล่องเลย
เนาะ
เนี่ย
โอ้
มันก็สุกหมดแล้วน่ะ
เนี่ย ถึงพันไหมเนี่ย
เนี่ย ฮะ
ถึงพันไหมหรือว่า700
จันหนึ่งอ่ะ
นี่เนี่ยจานหนึ่งอ่ะ
โอ้จันหนึ่งมันถ้าโลมันโลนึงมันต้อง จันนี้สงสัยจะเป็น ไม่ต่ำกว่า ถ้าหักก้านมันออกหักเส้นมันออก
อ๋อ
มันถ้ามัน9 โลก็เหลือ8 โล
เอาน้ำหนักเอาการออก
จ้า
วันนี้รับชมบรรยากาศสวนอินทผลัมเด้อคุณโยมเยอะแยะเลยต้นหนึ่งมี10 กว่ายวง10 กว่าจัน อันนี้อยู่ติดถนน
ถนนดำ
ดำเลยสวนอินทผลัม ก็มารับชมได้นะทุกท่านนะอยู่ใกล้ๆเจริญพร อ๋อหวานไหมเนี่ย
หวานจ้ะหวาน
อันนี้ลูกสุกคุณโยม สุกแล้ว สีแดงมารับชมได้เด้ออำเภอนาโพ
เพราะว่าขาย
จังหวัดบุรีรัมย์อันนี้
ไปหลายจันเลย
เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะสีแดงแดงเนี่ย
อันนี้ปลาหี สีแดง
อ๋อ ชื่อฝรั่งฝรั่งเนาะชื่อเหมือนเกาหลีเลย อ๋อนี่ยังไม่สุกอันนี้
อันนี้ยังเขียวอยู่ยังไม่เข้าสี
อ๋อยังเขียวเอ๊ะทำไมลูกมันสุกไม่เหมือนกันล่ะ
มันอันนั้นยังไม่เข้าสี ถ้ามันเข้าสีมันจะสีแดงหมดเลย
เขียนนี่ใช่ไหม
นี่ค่ะให้ชิม
ชิมนู่นนี่หน่อย อ๋อ ไม่เป็นไร
แล้วมันจะหวาน
ไหนชิมดู อินทผลัมสีแดง วันนี้พาเนนาตี้มาชมอินทผลัม ก็เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเขาก็มาดิเนาะ
จ้าเดี๋ยวก็เยอะ มาเรื่อยๆมาทุกวัน
มาทุกวันเลยเนาะมาชมที่นี่ ไปเนนตี้ได้แล้วคลิปหนึ่ง ตอนเช้านอนอยู่นี่หรือว่ามาตอนเช้า
อยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ได้
ก็ตอนเช้าค่อยออกมา
อ๋ออันนี้ลูกดิบดิบอยู่ นี่เริ่ม สุกเริ่มสุก อันนี้ต้นเล็ก2 ปีมากเนี่ย กรอบ เดี๋ยวไปให้ชมบรรยากาศ ป้ายทางเข้า ปีที่แล้วก็มีรถบัสรถตู้รถเก๋งรถทัวร์มาซื้อ ที่สวนเลยอร่อย อ๋อเขาจองก่อนใช่ไหม
เยอะจ้า
เขาจองสีแดงก่อนสีเหลืองอ่ะ
เพราะว่าสีแดงมันสุกก่อนเขา
อ๋อ บริเวณ หลายคลายโยมไหนมาจับจองได้เลย อร่อยเคอรี่ก็ส่งเนาะ
ส่ง
เออเคอรี่ก็ส่ง เคอรี่อยู่ที่บ้าน
บงบ้านโนนตะเคาะ
อ๋อบ้านนนทครนี่แหละใกล้ๆบ้านบง อาตมาก็เที่ยวมาดูบ่อย หวานกรอบ อันนั้นก็เขียวเริ่มสุก
อีก2 เดือนมาดูได้เลยเหลืองเต็ม
อ๋ออีก2 เดือน
เต็มสวนเลย
เดี๋ยวช็อต ต้นข้างหน้าจะเป็น อินทผลัมสุกแล้วแหละคุณโยม แล้วชิมดูก็หวานกรอบอร่อย ก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อมารับชมได้ที่บ้านบงนี่แหละ สวนสุขใจอินทผลัม อันนี้ก็เป็นสีเหลืองๆนิยมห่อไว้ กรอบอร่อย อันนี้ยังไม่สุก
มันมาตั้งมาปุ๋ยมันเราปุ๋ย
ป้าย มีเจ้าของสวนมาแล้วเจ้าของสวน
เอาทุกวันจะเอาปุ๋ย ทุกวันใส่ปุ๋ย
อ๋อหวานไหมเนี่ย
หวานจะหวาน
อันนี้ลูกสุกคุณโยม สุกแล้ว สีแดงมารับชมได้เด้ออำเภอนาโพ
เอาว่าขาย
จังหวัดบุรีรัมย์อันนี้
ไปหลายจันเนาะ
เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะสีแดงแดงเนี่ย
อันนี้ปลาหี สีแดง
อ๋อ ชื่อฝรั่งฝรั่งเนาะชื่อเหมือนเกาหลีเลย อ๋อนี่ยังไม่สุกอันนี้
อันนี้ยังเขียวอยู่ยังไม่เข้าสี
อ๋อยังเขียวเอ๊ะทำไมลูกมันสุกไม่เหมือนกันล่ะ
มันอันนั้นยังไม่เข้าสี ถ้ามันเข้าสีมันจะสีแดงหมดเลย
เขียนนี่ใช่ไหม
นี่ค่ะให้ชิม
ชิมดูนิดหน่อย อ๋อ ไม่เป็นไร
แล้วมันจะหวาน
ไหนชิมดู อินทผลัมสีแดง วันนี้พาเนนาตี้มาชมอินทผลัม ก็เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเขาก็มาดิเนาะ
จ้าเดี๋ยวก็เยอะ มาเรื่อยๆมาทุกวัน
มาทุกวันเลยเนาะมาชมที่นี่ อันนี้ก็กำลัง
กัดทางตรง
จะถึงเดือนแก่แล้วลูกสีเขียวๆ
กัดทางตรง เออ มันจะหวาน
อ๋อกัดทางตรงอีก
จ้ะ
อันนี้กัดทางตรง โยมแม่บอกให้กัด จะกรอบหวาน
หวาน
หวานกรอบเลย สรรพคุณเยอะแยะเนาะหวานเนาะ
หวาน
หวานชื่นใจบางโยมเขาซื้อไปเขาก็ไปทำอะไรล่ะ
เป็นยา
เป็นเชื่อมไปอะไรแบบนี้เป็นยาเนาะ
ไม่ต้องเชื่อม
นี่อินทผลัม
อันนี้มันมีกินสุกคาต้น
เนี่ย
จ้ะ ให้สุกทำ
หวานกรอบ
เนี่ยมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้ดู
อันนี้มีกี่ไรเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ดู
สีเหลืองเหรอ
เนี่ย สีเหลืองมันจะด้านนู้นค่ะยังไม่เข้าสี
อันนี้เพิ่งออกซื้อเท่าไหร่เนี่ย
จ้ะ อันนี้เหรอ เขาขายไป
วันนี้มาสวนสุขใจเด้อคุณโยมทุกท่านเจริญพร ปริศนาธรรมยามเช้าวันนี้มาสวนอินทผลัม อันนี้เจ้าของสวนใช่ไหมครับโยมแม่
ใช่
สุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วจะดูไหม
เดี๋ยวดูขออนุญาตดูลูกสุกๆ ปีเดือนไหนได้ขายครับเนี่ย
อีก2 เดือน
2 เดือนโลเท่าไหร่
โลละ400สีแดง 500
อ๋อ FC เยอะแยะเดี๋ยวซื้อ1แถม1ใช่ไหม
ใช่
ซื้อ1ลูกแถม2ลูก
ใช่
อ๋ออินทผลัมสุกแล้วเน้นตีเดินไปข้างหน้าเร็วๆ ขากล้องนี่รู้ลูกใหญ่โล700ใช่ไหมครับ
สีแดง500
อ๋อมีแดงสีแดงสีเหลือง
สีชมพู800
วันนี้มาชมบรรยากาศสวนอินทผลัมนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ อ๋อสีแดงสุกแล้ว โอ้ อันนี้พวงหนึ่งเท่าไรเนี่ยเขาตัดเป็นคลายเลยเหรอ
แล้วแต่โล
เนาะ
จ้ะมันจะเป็นโล
เป็นโล ชมบรรยากาศสวนอินทผลัมสวนปาล์มก็เห็นแล้ว สวนอินทผลัมสุก สีเหลืองอยู่ด้านนู้นใช่ไหม
จ้าสีเหลืองอยู่ด้านนู้น มันยังไม่สุกไม่เข้าสี อันนี้จะเป็นสีชมพูตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าสี
สีแดงหวานกรอบ อันนี้ต้องมาสัมผัสด้วยตาก้านจะสีเหลืองๆ อันนี้เวลาโยมเผลอก็เด็ดเลยนี่กรอบอร่อย
<laughs> เด็ดเลยเด็ดชิมเลย
เอามาซื้อได้นะคุณโยมอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ
เด็ดชิมเลยเด็ดชิมเลย
สวนโยมพ่อ
ต้องเด็ดให้ถูกนะถ้าเด็ดไอ้ข้างล่างยังไม่ค่อยสุกดี
สุขใจ เนาะ
ต้องเด็ดไอ้ข้างบน้นู่นนะ
โอ นี่กรอบมา
ข้างบนนู่นนะสุก
เนี่ย
จ้ะ
อ๋อ
มันจะแก่กว่า
อันนี้ขออนุญาตโยมแล้วแหละ
จ้ะ <laughs> บิดค่ะบิด
บิด เนี่ย สุดยอดเลยกรอบหวานกรอบ สวนก็ เดินทั้งวันก็เมื่อยนั่นแหละ เดินชมสวน ชมบรรยากาศอินทผลัม โยมเขาก็ห่อแล้วก็เลี้ยงน้ำอย่างดี นั่นแหละคุณโยมเจริญพร อันนี้ก็ใบ ก็อยู่ดูแล โอ้สีแดง ปีที่แล้วได้ฉันถ้าสีเหลือง